ไอ้เหี้ย้
โอ ยไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยขนอันทักกันหมดไอ้เหี้ยสัตว์
มองกล้อง
ดูดมาอีก
มองกล้องมองกล้องเลย
มึงรู้เรื่องจังวะดูกี่รอบวะเนี่ย
มองกล้อง
มึง
ฉายาเขาลิ้นปิด
กูถามก่อน
ลิ้นปิดอันทะ
เดี๋ยวมองกล้องมองกล้อง
กูถามก่อน มึงมาเนี่ย มึงอ่ะเป็นคนให้อ้ำดูดใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะแล้วทำไมถึงรู้อ่ะ
ทำไมหน้าตามึงไปมาก
ผมล่ามโซ่ไว้เลยเว้ย อันนี้คือ
หันมองกล้องหันมองกล้อง
ผม เล่ามา
ร้องไงนะร้องไงนะร้องไงนะ
อันนี้ดูด
แล้วยังไงอีก
ร้องเอาตอนร้องเอาตอนร้อง
นี่
เรื่องนี้ถึงกูวังนาแน่มึงไม่ต้องห่วง
เรื่องนี้ถึงภูอังคณา
ไม่อายเขาเลยเหรอ อายเขามั้งวะ
ฮะ
อายเขามั้งไหม
อายกับแปะอะไร
ร้อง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 
ทำอันนี้เขาทำมานานเลย คนคางอะไรอย่างเงี้ย
มึงก็กล้าเล่านะ
เธอรอภาคห้า
ชื่อเรื่อง
มา ภาคสี่ก่อนภาคสี่ก่อนชื่อเรื่องภาคสี่ไม่มาเลย
ภาคสี่ยังไม่นั่นนะ ภาคสี่ยังไม่ออกใช่ป่ะ
ชื่อเรื่องภาคสี่ชื่อเรื่องอะไร
ภาษีชื่ออะไร
ถึงเวลาเซิง
ฮะ
อะไรนะ
ไม่เพลงมีเพลงประกอบละคร
อ่าร้องไงร้องไง
ว่า
ดาเอ็นบาเลอร์ร้องเพลงนี้
ได้
<laughs>
ได้มันเลย
เขาคือ
ได้เดลฟินไง
ดาเอ็นบาเลอร์เขาเรียก
เรื่องได้มันเลย
ทำไมเรียกอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ชื่ออะไรเขาเรียกดาเอ็นบาเลอร์
เพราะ
ไอ้อ้ามาถึงเวลาเซิง
เซิงคือ
เติมแปลว่า
ถึงเวลาเซ็กอ่ะ
อ๋อ
เซิงไม่ใช่เซิงใช่ไหม
มึงต้องหลงรักมันแน่เลยพูดถึงมันบ่อยมากเลย
เนี่ย ภาคต่อไปเนี่ยแบบ เนี่ย ใส่กีกินนี่อ่ะ
ใครใส่
ภาคสองภาคสามแต่งแบบออฟฟิศสาวฟิศ ไอ้เหี้ย
มึงจะกูทำไมเนี่ย
ไอ้คนที่ลงไอ้อ้ำนะ
มึงไง
ตอนนี้มือเป็นเปื่อยแล้วว่า
มึง คือมึงนั่นเอง มึงนั่นแหละ
ไม่
นั
มึงไง
ดดมมือนี่มีกลิ่นอ้ำเปล่า
ไม่มี มันใส่แบบไม้เดียว
เอออ้ำตัดจังอ้ำตัดจังอ้ำตัดจัง
ไอ้เหี้ยสิวเต็มหลังเลยกูเชื่อเลย
นะคนข้างหลังนะเดินมา
มึง
เสื้อสีเทา
เลยอ้ำตัดจังอ้ำตัดจังตัดบ้างยังตัดงวงยัง
ฮะ เล่นมาสามเรื่องไม่น่าจะเหลือแล้วว่าเล่นมาสามเรื่องอ่ะ
อะไรเหลือ
ตัดงวงอะนะ
ทีแรกมันมกเอง
ไม่จะโม้ถึงไหม
มกของเอง
จะโม้ถึงเหรอนะ
ฮะ มันพยายามไง
มันไม่ได้ใช้สายยางต่อ
มันต่อมายาวแล้วตอนนี้มันตัดแล้ว ตัด
แต่เหลือเท่าไหร่
นัดเห็นกับตาเห็นกับตาปะ
ไปโรงพยาบาล
เห็นกับตาเลยเปล่า
ไม่เห็นตาหรอกสื่อไง
มึงไม่เห็นกับตาได้ไงเมื่อกี้บอกว่า ให้นัดดมมืออ้ำว่ามีกลิ่นอ้ำติดไหมนัดยังดมเลย
เอาก็ไม่ดมมัน
เมื่อกี้ยังดมอยู่เลยแสดงว่าอ่ะแสดงว่าไปใส่กับอ้ำมาแน่เลยเนี่ย
ร้องไงเนี่ยร้องไงเนี่ยร้องร้องใหม่ดิ
ฮะ น้องอ้ำหรืออะไร
ใครก็ได้อ้ำอ้ำอ้ำ
เอาเสียงมึงร้องอ่ะเสียงมึงอ่ะเสียง
เออแล้วเสียงร้องอ่ะ
แม่งเร็วจริงเลย
ยี่แตกอะไรอย่างเงี้ย
ด่ามึงกูไหม